Welcome to ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอม TAXBugnoms ครับ
แล้วก็โอมโอมสิริครับผม นี
เอาแล้ว
่
เอาแล้ว สุดยอด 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 สุดยอด
เอาละ ชมกันเองเนี่ย
ซาวซาวก็ไม่มี เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่ได้
สาวก็ไม่มี อืมเนี่ยแหละ
ฮะ แต่
original
ครับผม นี่คือ ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ ครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังครับ เราอยู่กันมาเป็นสีสันที่ เจ็ด แล้วฮะ
ครับ เพราะสีสันที่แล้วอยู่กันไม่ครบด้วย ไม่ครบ ยี่สิบ อีพี
<chuckles> อยู่ อยู่แบบโคตรน่าเกลียดอะ ห้าตอน
อืม
แล้วแล้วแล้ว
ห้าตอนแล้วก็หายไป
แล้วจบ ใช่ๆ เหมือน mini season นะฮะ
อืม
ถ้าเป็นอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ว่าเอาเหอะ ใน เราก็เลยเริ่มใหม่เลยดีกว่า เพราะว่าตอนสุดท้ายของสีสันที่แล้วเราคุยเรื่องบทเรียนประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าให้งานขโมยชีวิตคุณ
ใช่
ซึ่งแน่นอนนะ เราจบซี เราจบสีสันไปแบบ คือถ้ามันเป็นหนังก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็น เป็นจุดที่โอมสิริลาออกเว้ย แน่
<chuckles>
<chuckles>
ถูกต้อง
มันเป็นจุดแบบสับสวิตช์ไง นั่นแหละฮะ
ใช
นี่เลย
่
ที่มาที่ไปของตอนของคราวที่แล้วมันมาจบแบบนี้
ใช่
ดังนั้นตอนนี้ฮะ
ใช่
ทุกคนฮะ เราก็จะมาครับ พูดคุยกันในประเด็น
อืม ครับ อ่า ของการลาออก นี่ อ้าว มาอีกแล้วข้ามซีซั่นมา
นี่
ข้ามสีสันมา
ครับผม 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 เหตุผลอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนงานใช่ไหม
ใช่
เหตุผลการลาออกอะไรประมาณนี้ถูกไหม?
ใช่ใช่ใช่ อารมณ์ประมาณนั้น นะนั่นแหละ
อ่ะจัดไปจัดไปนั่นแหละฮะ
ใช่ก็จริงๆแล้วตอนที่เราอัดอยู่มันเป็นช่วงของ quarter หนึ่งเนอะ กำลังจะสิ้นสุด quarter หนึ่งพอดี แล้วก็ช่วงต้น quarter ก็คิดว่าเปลี่ยนปีอะไรเงี้ย น่าจะเกิดการเปลี่ยนผ่านสำหรับใครหลายๆคนเนอะในการโยกย้ายงานอะไรเงี้ย ใช่ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยนะ ซึ่งจริงๆ
อืม
จริงๆตอนแรก เอ่อ กะว่าจะออกมาทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ย จริงๆก็ทำมาสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้ได้รับโอกาสอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเกิดการโยกย้ายงาน แต่ว่าประเด็นคือประเด็น อี พี เนี้ยจะไม่ได้มาเล่าเรื่องของตัวเองนะ แต่จะมา เอ่อ สรุปละกันจากข้อมูลที่หามาเจอจากหลายๆเว็บอะไรพวกเนี้ยว่าสาเหตุยอดฮิตของการที่พนักงานลาออกหรือการที่พนักงานเก่งๆลาออกเนี่ยมันเกิดจากอะไรวะอะไรอย่างงี้นี่
อืม
อืม จริงก็มีหลายหลายข้อหลายปัจจัยแหละจากการหา search เว็บนะ ซึ่งประเด็นการลาออกมันเป็นประเด็นยอดฮิตอยู่แล้วเนาะ ถ้าใคร search ขึ้นมาก็อาจจะไปเจอแบบหลากหลายเว็บอย่างเช่น Job ดี บง Job ดี บี หรือแบบ เอ่อ เว็บไซต์อย่างแนว เอช อาร์ อย่างเช่นแบบ เอ่อ เอช อาร์ North Asia อะไรเงี้ยก็มีเขียนหรืออย่าง
อา
Work Venture ก็มีอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา เอ่อ เล่าให้ฟังในแต่ละประเด็นว่ามีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็มาแชร์แชร์กันสั้นๆ
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ พี่หนอมอาจจะไม่ค่อยอินนะ เพราะพี่หนอมแบบไม่สามารถลาออกได้แล้ว
ไม่ <tsk> พูดเรียกว่าอะไรวะ ผมแม่ง
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
อืม
คนดูแล เนี่ย <chuckles> ไม่พูดเยอะ
<laughs>
ไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ไม่ดี ไม่ดีไม่ดี แต่ว่าเออ
เออเออ
มัน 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 ของพี่มันไม่ได้นับเป็นลาออกหรือ หรือไม่ลาออกด้วยเนาะ แม่งพูดยากว่ะ
อืม
เออมันเหมือนเป็นอาชีพที่ต้องทำไปสักพักหนึ่งแล้ว
พูดยาก
มัน มัน settle down แล้วแบบกูก็ต้องทำอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไป
อืม
จะไปสายไหนต่ออีกว่ากัน อะ มาลองดูครับโอม เหตุผลของการลาออกถูกไหมผมตั้งชื่ออย่างงี้นะ
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอามา
เออ สาเหตุ สาเหตุการลาออกยอดฮิตก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมขออนุญาต
อือฮึ
เอ่อ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะ อันนี้เอามาจากทาง เอช อาร์ Note Asia อะไรเงี้ย ผมว่าประเด็นที่เขารวบรวมประเด็นมาเนี่ย มันก็เป็นประเด็น mass mass เหมือนกันนะ ผมเชื่อว่าถ้าใครเข้ามาฟังก็ถ้านั่ง checklist ก็น่าจะโดนเกือบหมดอ่ะ เขาบอกข้อแรกเลยคือส่วนใหญ่คนลาออกก็ลาออกเรื่องคน
อืม
เอออันนี้เบสิกเลยผมว่าที่ใดมีคนที่นั่นก็มักจะมี
อืม เข้าใจ
มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีปัญหาทุกมิติอะ ใช่ไหมเพราะคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม
ก็
จริง
เรื่อง เรื่องดีทง detail ก็เราอาจจะไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นนะว่าเกิดจากคนเพราะว่าอะไรมีการโยนความผิดนินทาให้ร้ายป้ายสีอะไรก็ว่าไปแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ร่วมอยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับ
อืม อืม เข้าใจ
อันดับอันดับที่สองเขาบอกว่าการลาออกมาเกิดจากการมีปัญหาทางด้านสุขภาพ
ครับ
อื
อืม
ม
ทำงานหนักไปหน่อยอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะป่วย อะไรงี้ ตาม ตามช่วงเวลา
ถ้า
ท
ถ้าใช้คำว่าหน่อยนี่คืออาจจะเป็นช่วงๆแต่ถ้าบอกว่าแบบทำงานโคตรหนักเลยว่ะอาจจะมีแนวโน้ม
หนักตลอดเวลาครับ ต้องพูดแบบนี้ใช่ไหม
เออ
เออ มีแค่หนักกับหนักมาก
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ ครับ
ใช่ใช่คือหนักจนแบบมันเกิดโรคประจำตัวขึ้นมาเบียดเบียนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อือ ๆ ๆ
มันเบียดเบียนเรื่องเวลาก็ผมว่าคนที่ต้องการการ balance ก็อาจจะโอเคแหละฉันไปก่อนไม่รอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ ครับ
ได้อันที่สามเขาบอกว่าเอ้ยมันงาน overload อะงานเยอะจนเกินความพอดี
อา เนื้องาน
อันนี้มันอาจจะใช่มันอาจจะเกิดจากเรื่องของการบริหารจัดการจากผู้มีอำนาจหรือคนข้างในหรือ
อือฮึ
หรือตัวเราอาจจะเป็นแบบ Mister Yes Man เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะมันอาจจะเกิดภาวะแบบ
ครับ
overload พี่หนอมงานเยอะจนเกินความพอดีนะฮะ
อืม
ใช่แล้วก็เหตุผลที่สี่เขาบอกว่าเกิดจากการทำงานที่ไม่ชอบได้รับมอบหมายงานที่ไม่ถนัดอืม
อา
ใช่
ก็เรื่องงานอยู่
ซึ่ง ใช่ซึ่งตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นอาจจะโทษออฟฟิศโทษองค์กรไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ผมว่ามันอาจจะคนละครึ่งทางอะเรื่องของความถนัดก็ส่วนหนึ่งกับ mindset ในการที่มองเห็นประโยชน์ของการไม่ได้ถนัดงานใหม่ๆก็ก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม อีกส่วนหนึ่ง ใช่ ๆ
อืมใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนมองว่าเฮ้ยการไปทำงานไม่ถนัดเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นการลองออกจาก comfort zone ดูซิว่าเราจะมีความสามารถหรือมิติอะไรใหม่ๆในการที่จะรับมือไหมเนาะใช่ไหมฮะ
อืม
ข้อนี้ก็ถือว่าคนละครึ่งแล้วกันแบกรับคนละครึ่ง เนาะ เขาบอกข้อห้าเนี่ยเขาบอกว่ามีอัตราจ้างต่ำเกินไปและต้องการปรับเงินเดือน ก็คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
รายได้ รายได้ไม่สอดคล้องกับงานที่ทำ
รายได้ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ก็เลยทำไปกี่ปีแล้ว โอ้โห ไม่ค่อยขึ้นสักทีเลย <coughs> ใช่ไหม ช่วงนี้เงินเฟ้อก็มาแรงด้วย
อืม
ไปดีกว่า
ใช่ ๆ ๆ
<laughs> ถ้ามีทางเลือกนะ ถ้ามีทางเลือก
ครับ
ใช่
ถ้ามีทางเลือกนะ
ใช่
ต้อง ต้อง ต้องโน้ตตรงนี้ระวังนิดหนึ่งครับ
ใช่ ดอกจันด้วย ถ้ามีทางเลือกนะ แต่ถ้ายังไม่มีทางเลือกที่มากพอก็
อืม
ก็ <laughs> ก็ ก็มีรายได้ดีกว่าไม่มีเลย
ก็ต้องทน
ใช่
ใช่ ๆถูกต้อง
ช่วงนี้นะ
จริงครับ
ใช่ใช่ แล้วข้อหกเขาบอกว่าสวัสดิการไม่ดีพอ โอ้โห
อืม
โอ ที ไม่ได้ค่าเดินทางไม่มี
ครับ
อะไรพวกเนี้ย หรืออื่นๆ หรืออื่นๆ อะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าจริงๆ
อือๆ
อันนี้แชร์ insight นิดนึงก็คือ เคยมีน้องที่ทำงานคนนึงลาออกเพราะเรื่องสวัสดิการเหมือนกันนะ บางทีแบบ อยู่ไปอยู่มารู้สึกว่ามันไม่ cover เลย อะไรอะ บางคนก็แคร์ถึงแบบ
อือฮึๆ
เอ้ย อยากได้สวัสดิการที่ cover ถึงพ่อแม่ อะไรเงี้ยเนาะ นู่นนี่นั่น
อาเข้าใจ
ก็ ใช่ อาจจะเป็นอีก อีก อีกเรื่องนึงที่ ที่พนักงานต่างให้ความสำคัญแบบอาจจะไม่เท่ากัน ถ้าคนบาง บางคนแบบเก่งมากแต่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็ องค์กรอาจจะต้องเอาไปพิจารณาเหมือนกันนะเพื่อดึงดูดด้วยเนาะอะไร
ครับ
ข้อ ข้อเจ็ด อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเชิงโครงสร้างนิดนึง
มา
คือเขาบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างบริษัท อย่างเช่น เอ่อ ปัญหาเรื่องโครงสร้างบริษัทมันอาจจะสะท้อนมาจากเรื่องของ career path ที่ไม่ชัดเจนนะ ทำงานมานานแล้ว
อือฮึ
แต่แบบทำไมว่ามันไม่เห็นมีเรื่องของ checklist ว่าฉันจะมีโอกาสเติบโตได้เลยหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่า โอ้ ทำไปก็ เสียดายเวลาว่ะ มันไม่มีอะไร reward มา มาให้เรา challenge เลยเนี่ย
อือ ๆ
ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นอีก อีกโจทย์หนึ่งเนาะ ส่วนข้อต่อไปเขาบอกว่าเจ้านายบริหารงานไม่เก่ง
อืม อืม
อันนี้ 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 เอ่อ อัน อันนี้คิดว่าน่าจะต้องอาศัยดูในเรื่องของปัจจัยหลายปัจจัยเนาะ คือ คือถ้าบริษัทหรือองค์กรออฟฟิศเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย การมาตั้งแง่ว่าเจ้านายบริหารงานไม่เก่ง อาจจะเป็นอคติส่วนตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันอาจจะต้องหาองค์ประกอบอื่นๆเข้ามา เขาเรียกว่าอะไร ตัดสินใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอาอคติ แบบโยนใส่เจ้านายอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะ
อือฮึ
หรือ หรือจริงๆเขาอาจจะทำงานเก่งแต่บริหารคนไม่เก่งก็อาจจะเป็น เป็นเหตุผลนี้ก็ได้ ก็คือแบบงานไปแต่ความสัมพันธ์กับ
งานดีอะแต่ดูแลไม่ได้อา
กับกับคนดูแลไม่ได้ เออ อะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ใช่ครับ ก็ต้องแบบตีความกันดีๆนะครับ อันที่เก้าเขาบอกว่าองค์กรไม่ได้ใช้ความสามารถของพนักงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
เออ จริงๆแล้ว ข้อนี้ตอนอ่านเนี่ยมีความรู้สึกว่า เหมือนองค์กรจะเสียผลประโยชน์มากกว่าพนักงานด้วยมั้ง
อือ ๆ
เออ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือข้อ เก้า เนี่ยมันเหมาะสำหรับพนักงานที่รู้สึกว่าแบบ หาสถานที่ทำงานเป็นหลุมหลบภัยอะ
อา เข้าใจ
ชอบเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็จะเสียต้นทุนในเรื่องของความสามารถไปอย่างเปล่าประโยชน์เนาะ แล้วก็เสียเวลาด้วย แล้วแถมเป็น ถ้าเปรียบเทียบเป็นการลงทุนก็องค์กรก็เหมือนมีต้นทุนจมอยู่ในออฟฟิศเหมือนกันนะ
อืมๆนึกออก
อืม เออ นะ แต่ว่าคนเก่งๆ ผมว่าคนเก่งที่ ที่ ที่ระบุเนี่ยน่าจะหมายถึงคนเก่งๆแหละ คือพอไปอยู่ในองค์กรที่รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ความสามารถเยอะ ไม่ได้ถูกองค์กรดึงศักยภาพมาเยอะอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ตัวเราไม่พัฒนาเลย พวกนี้น่าจะมี growth mindset แหละ
ครับ
ก็เลยแบบ เว้ย ไปดีกว่าเว้ย อะไรเงี้ย
ไปดีกว่า อยู่แม่งเสียเวลา อะไรเงี้ย แบบไม่โตสักทีอะไรงี้ ถูกไหมอะ
เออ
อะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ๆ
ถ้าอยากทำเสียงรู้สึกอินมากเลยนะเราอะ
เออ อินๆๆ
ทำเสียงอินมาก
ๆอา เข้าใจได้
อินอิน
ๆ ใช่
<chuckles> อ่ะอ่ะอ่ะ
<chuckles>
โอเค
เออ
ข้อสิบ
ครับ
เขาบอกว่าองค์กรไม่เห็นศักยภาพ แล้วก็ไม่ส่ง ไม่ส่งเสริมพนักงานให้ก้าวหน้า ผมว่าข้อนี้ใกล้ๆกับข้อเก้าเหมือนกัน อ่า
เออ
ใช่ อ่ะ แล้วก็ข้อสิบเอ็ด เขาบอกว่าชีวิตเสียสมดุล ซึ่งผมว่าไอ้ชีวิตเสียสมดุลเนี่ย มัน มันอาจจะสะท้อนมาจากไอ้ข้อก่อน
ก็สุขภาพ
ก่อนหน้านั้นเออ
อืม
ใช่ไหม ที่
ใช่เปล่า?
คือบางคนรู้สึกว่าแบบ โอ้วันหยุดก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย วันเสาร์เหมือนแบบเอางานมาแก้ วันอาทิตย์เตรียมงาน เจ็ดวัน โอ้โห แทบทำงานทุกวันเลย หรืออะไรเงี้ย อืมซึ่งโจทย์ตรงนี้จริงๆก็เคยพูดเหมือนกันนะว่าคนที่อยากหา
อืม
work life balance อ่ะ คือถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวนี้มันหายากเนอะ แต่ว่า แต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะยังมีอยู่เนอะ ก็ ก็อาจจะต้องแบบค้นหาองค์กรที่มันมี attitude แนวคิดอะไรตรงเนี้ย ควบคู่กันไปอยู่เหมือนกันอะไร
ครับ
ใช่
อืม
หลักๆแล้วก็ manage ในสิ่งที่เราทำได้ด้วยตัวเองก่อนก็ดี อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เริ่มต้น
จริง
balance ได้ดีกว่าไปคาดหวังว่าองค์กรต้องมี work life balance อืม
ถูกต้อง ๆ
โอเค
แต่ อันนี้หมดยังวะ สิบเอ็ด ข้อ
จริงๆมันจะเหลืออยู่อีกนิดนึง แต่ผมว่าคร่าวๆก็
อำ อืม
ก็ประมาณนี้ ใช่ที่ที่เอาเป็นแบบสาเหตุแมสแมสยอดฮิตนะ
เออ
อืม
เข้าใจ แต่ว่า แต่ว่าถ้าสังเกตอะโอม
ใช่
อันนี้ อันนี้แบบเมื่อกี้ที่โอมพูดมา
อืม
สิบเอ็ด ข้ออะ มันก็จะมีความซ้ำๆเนาะ คือถ้า ถ้าสมมุติว่าจัดจัด
ความซ้ำๆซับซ้อนอยู่
จัด category แบบว่าจัดประเภทขึ้นมา มันจะมีอยู่ สาม สาม อันที่พี่เห็นว่าแม่งชัด คือ อันดับแรกคือเรื่องคน ความสัมพันธ์แล้วกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของคนเป็น เป็นตัว ตัวปัจจัยหนึ่ง แล้วก็เรื่องงาน
ใช่
อ่า เติบโตไม่เติบโต
ครับ
มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกปัจจัยหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องเงิน
อืม อืม ครับ
อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีสุขภาพแทรกมาเนาะ ซึ่ง ซึ่งพี่คิดว่า สุขภาพเนี่ย จริงๆอะสำคัญสุดนะ แต่ว่าเท่าที่ไล่มา สิบเอ็ด ข้อ แม่งมีอยู่ข้อเดียว
อืม
อ่า ที่ ที่พูดถึงแล้วกัน
ใช่
คือสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นประเด็นเดียวที่พูดถึงได้ก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาเราทำงานอะ
อืม
ถามแบบสมมุติว่าถ้าเราให้น้ำหนักอะ แม่งเกี่ยวกับหมุดหมายชีวิตเหมือนกันนะเว้ย
อืม
คือคุณน่ะอยากทำงานแบบไหน เช่น ถ้าคุณอยากก้าวหน้า คุณอาจจะให้น้ำหนักงานเยอะสุด
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากก้าวหน้า คุณอาจจะถอย แบบไม่ได้อยากก้าวหน้า คือไม่ได้แบบต้องเป็นที่ หนึ่ง ต้องไปแบบ career path ไม่ได้ชัดไง คุณอาจจะสนใจ ความสัมพันธ์
อืม
วัฒนธรรม corporate culture อะไรอย่างเงี้ย ประมาณหนึ่ง
ครับ
เออ กับอีกอันหนึ่งคือคุณต้องการเงินไหม
เออต้องการ
อืม ใช่เปล่า คือมันก็มีแบบบางคนยอม
อืม
ยอมอยู่ในที่ที่เงินเยอะ ทั้งที่ career path ไม่ดี และงาน และความสัมพันธ์แย่ เพื่อเอาเงิน อ่านี่คือน้ำ
อืม
น้ำหนักหลัก หรือบางคนก็ยอมอยู่ในที่ที่ความสัมพันธ์ดีมากเลย
อืม
ไปอยู่ไปด้วยกัน อย่างเงี้ย ออฟฟิศเหมือนมีเพื่อนอะ
อืม
งะและรายได้ออฟฟิศถามว่าดีไหม ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็เหมือนก็อยู่พอได้
อืม
แล้วก็ก้าวหน้าไหม
อืม
ก็ไม่ได้ก้าวหน้า อะไรเงี้ย
อาศัยทำงานนอกเอา
หรือบางคนคือช ใช่ ๆ ๆ หรือบางคนก็คือช่างแม่งไม่สนใจกูจะเอาก้าวหน้าอย่างเดียว ไม่ กูไม่ได้ต้องการมีเพื่อนอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เออแล้วก้าวหน้ามาเงินมาแน่นอน จุดร่วมแม่งคือก้าวหน้ามันมักจะมาด้วยเงิน
อืม อืม ใช่
อืม อันนี้คือจุดสำคัญที่หลายคนต้องทำ แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกในด้านกลับกันคือสุขภาพ คือ
อืม
คือแม่งพูดยากว่างานหนักจะไม่ อะไรนะ งานหนักงานดี
งานหนักไม่เคยฆ่าใคร
เออ งานหนักงานเงินดีไม่เคยทำร้ายใครไม่ได้แบบ คือ <tsk> เออ คือคุณก็ต้อง ก็ต้อง suffer กับมันประมาณหนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องตอนช่วงปรับตัวแหละวะ
อืม
ใช่ไหม รวม ๆ น่าจะประมาณนี้
ใช่
ฮะ
ครับ อืม ก
เป้าห็มายคุณ คุณเคยเปลี่ยน อันนี้คุณมีเรื่องประเด็นอื่นอีกเปล่า พอดีพี่อะนึกได้พี่ก็พูดไปเรื่อย
อ๋อ ไม่ ๆ ๆ แต่ แต่กำลังจะบอกว่าไอ้คำว่าแบบงานหนักไม่เคยฆ่าใครเนี่ย มัน
อืม
มันเคยจำ คุ้น ๆ ว่ามันเคยมีผลสำรวจออกมานะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ มันมีการศึกษาจากของพวกองค์กรอนามัยโลกเปล่า ดับเบิลยู เอช โอ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า
อืม
อืม มีคนตายจากการทำงานหนักเกือบปีละ แปดแสน นะ
คือมันไม่ได้ มันไม่ได้ตายเพราะงานไง นึกออกไหม?
คือ คือ คืองานอาจจะเป็น เขาเรียกงานอาจจะเป็นจุด จุดตั้งต้นของ
ตัวที่ทำให้
ก
ให้ ให้แย่อะ
อืม
เออ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะใช่
ใช่เปล่า คือมันไม่มีหมอหมอคนไหนวินิจฉัยว่าแบบ เออ สาเหตุการตาย ทำงานมากเกินไป
อืม
ไม่มีหรอกเหี้ย
ใช่ ผมผมว่ามันเป็นเอฟเฟกต์แหละ
เออ
อย่างเช่น แบบ อะ คนเสียชีวิตจาก อาจจะภาวะจากการทำงานหนัก เครียด แล้วก็แบบจนเส้นเลือดในสมองแตก เขาบอกว่า สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน เสียชีวิตจากโรคหัวใจ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
โอ้
คน เอออันเนี้ยใน
อืม
ใน ใน เขาบอกว่าเป็นช่วงปี สองพันสิบหก นะ ที่เขาเก็บ แล้วเขาก็บอกว่าคนทำงาน
ซึ่งแน่แน่นอนว่ามากกว่านี้ ตอนนี้น่าจะมากกว่านั้น
ใช่
อืม
ใช่ เขาบอกว่าคนทำงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือแบบโซนประเทศเราเนี่ย แบบ
ครับ
กระทบ กระทบหนักสุด เขาบอกว่าสัดส่วนเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานมากกว่าสัปดาห์ละ ห้าสิบห้า ชั่วโมง
ห้าสิบห้า
อืม
สมมุติทำ ห้า วัน วันละ สิบเอ็ด ชั่วโมง ทำ หก วันก็ตกวันละ
อืม
หก หกหกแปด
ทำห้าวัน
ห้า วันก็วันละ สิบเอ็ด ชั่วโมง
เออ
ก็ สิบสอง ชั่วโมงอะ ตีไปแล้วกัน
อืม
ซึ่งเอาจริง <chuckles> ๆ
เออ
โควิดช่วงที่ผ่านมา กูว่าแม่งมีคนทำมากกว่าวันละ สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วทำมาจนถึงวันนี้ด้วยนะ
ทำมาก ทำมากกว่าแน่นอน ตอนผมอยู่โควิดผมก็ทำ
อืม
อืม ใช่ นั่นแหละ
ครับ
อืม ก็ ก็มา มา มาขยายไอ้ประเด็นเรื่องของสุขภาพที่พี่หนอมแบบตั้งต้นมาเนอะ ซึ่งผมว่ามันก็เอฟเฟกต์หมดเหมือนกัน
อืม
ใช่
ใช่ แต่ประเด็นสำคัญพี่ว่า
อืม
ถ้าเราถามว่าเหตุผลของการเปลี่ยนงาน อะ สม อันนี้ถามคุณ คุณโอมครับ
ครับ
แชร์ไอเดียกันดีกว่า
ครับ
เหตุผลของที่คุณเปลี่ยนงาน
ครับ
คุณให้น้ำหนักยังไงว่า
อืม
บาลันซ์เรื่องพวกนี้ยังไง เราไม่พูดว่าด้วย ด้วยเหตุผลอะไรที่ออกจากที่เก่านะ แต่เราพูดด้วยเหตุผลว่า
เออ
สมมุติว่าถ้า ถ้าในโอมในวันเนี้ยที่จะก้าวหน้าเนี่ย
ครับ
ต่อไปใน
อืม
ใน ในการทำงานอีกสัก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า อย่างเงี้ย มองน้ำหนักยังไงกับการให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ ที่จะทำให้เราเปลี่ยนงาน
โอ้ หลัก ๆ เลยเน้นเรื่องของแบบ <tsk> progress แบบอะไรที่ทำให้เรายัง ยังเติบโตได้ ผมก็จะไป
อืม
แค่นั้นเอง เพราะว่าไอ้
อืม
ไอ้ ไอ้ ไอ้คำว่าจะไปจู่ ๆ แบบมันไม่ใช่แบบคิดขนาดนั้นเลย แบบเอะอะว่าจะไป จะไปก็จะย้ายขนาดนั้นนะคือมัน
อือ อืม
มันต้องอาศัยความเหมาะสมหลาย ๆ อย่าง คือ หนึ่ง คือ
ครับ
อาจจะต้องดูด้วยว่าจุดที่เราอยู่เรา เรา เรา มันไม่ใช่ว่าเราไม่แฮปปีนะ แต่บางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันอาจจะเริ่มถึง ครบ loop มาแล้วหรือเปล่า หรือเรา เราเห็นภาพรวมยังมองไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมัน อะไรอย่างเงี้ย กับอันที่ สอง คือมันอาจจะต้องดูเรื่องของจังหวะโอกาส แล้วก็ช่วงอายุกับเวลาด้วย
อือฮึ
บางโอกาสมันมาพร้อมกับช่วงอายุ
ครับ
ซึ่งบางทีเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าช้ากว่านี้ก็อาจจะไม่ได้แล้ว เร็วกว่านี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะสม
อืม ๆ เข้าใจ
อืม ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่าหลัก หลัก ๆ จะ จะมอง มองในแง่ ในแง่ว่าแบบไปแล้วเรา เราจะเก่งขึ้นใน ใน ใน ในแง่ที่เราแบบวางไว้ยังไงบ้าง ส่วนเรื่อง เรื่องรายได้โดยความ ความเชื่อส่วนตัวคิดว่า ถ้าเรามีความสามารถมากพอเดี๋ยวมันน่าจะตามมาเอง ขอแค่โอกาสก่อน
อืม
โอกาสนี่ตัว ตัวยากเลย อืม
จริง
ครับ
เออ แต่ว่าใน ทั้งที่ ทั้งนี้ทั้งนั้น คือโอกาสที่เขาให้มา หรือโอกาสที่จะไปแม่งก็อยู่กับความสามารถประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ถูกๆ
คือมันไก่กับไข่อะ
ๆ ๆอารมณ์
มันแบบ <tsk> มันก็บอกไม่ได้หรอกว่าแบบ คือถ้าคุณไม่ดีจริงถึงที่เขาจะมองเห็นคุณ เขาก็คงไม่ให้โอกาสคุณ
ถูก ๆ ๆมัน มันเหมือนมันก็ต้องตี
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ คอยเตรียมตัวแบบตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเหมือนกันอะไรเงี้ย คือ
ครับ
คือไม่ต้องเอาเรื่องงานหรอก บางทีมันเป็นเรื่องจังหวะ อย่างตอนก่อนทำ Money Case อะ พอดแคสต์นี่คืออยู่นอกชีวิตมากเลย พอจังหวะมารู้จักพี่หนอมปุ๊บ ทำมาสักพักนึงปุ๊บ
อืม
มีคนอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันก็จะเป็นเรื่องของ ของจังหวะเหมือนกัน โดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีอะไรตามมาบ้าง แต่รู้แค่ว่า
ครับ
เออ ทำ ทำแล้วมันน่าจะ ทำแล้วมันน่าจะดี
อืม
งานการตัดสินใจบางทีเลือกงาน ก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอก แค่เรารู้สึกว่า เออ ไป ไปทางนี้แล้วมันคิดว่ามัน มันน่าจะโอเคนะ อย่างน้อยมันก็
อืม
มันก็น่าจะดีกว่าสภาพแวดล้อมเดิมๆที่เราแบบอาจจะเคยชินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
อืม
งั้น งั้นพี่พูดแบบนี้ได้ไหมว่า แปลว่าเราอะต้องรู้จักตัวเองประมาณหนึ่งเนาะ ถึงจะทำให้เราตัดสินได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ คือ คือรู้สึกว่าบางทีการที่เรา การที่เราอยู่ อยู่ที่เดิมๆ หรือแบบว่าคนมองว่า เอ้ย เราเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ บางทีถ้ามันมากไปก็น่ากลัวนะ
อืม เข้าใจ
อืม ใช่ มันมากเกินไปจนรู้สึกว่าแบบ ถ้าไม่มีแบบ โอ้ ใครมาทักมาท้วงมาอะไรเลย ก็รู้สึกแบบ เฮ้ย มัน
อืม
อาจจะต้องตั้งคำถามดีๆว่าเราอยู่ในสภาพอะไรที่มันหลอกตัวเองเกินไปหรือเปล่า
อือฮึ
อืม แต่ว่า เขาเรียกว่ามันน่าจะเป็นอาการเหมือน เหมือน เหมือน imposter syndrome นิดนึงนะ แต่ว่าก็ต้องมีหลักการ เขาเรียกว่าอาจจะต้องลอง ลองคุยกับตัวเองบ่อยๆนิดนึงอะไรเงี้ย หรือ หรือหรือไม่ก็ต้องไป
ครับ
ไปคุยกับเพื่อนข้างนอกบ้าง อาจจะในวงการเดียวกันแต่ต่างที่
อืม
หรือ หรือ หรือ
ที่เขามองเห็น อะไรเงี้ยเนาะ
หรือ ใช่ที่เขามองเห็นอะไรเงี้ย แล้วไปคุยแล้วรู้สึกว่าถ้าเรา
เออ
เราดูแบบตามเขาไม่ทันหรืออะไรเงี้ย อาจจะมีความผิดปกติแหละ
เออ ๆเข้าใจ
<chuckles>
ๆ เป็นไปได้ ๆนึกออกครับ
เออ
ครับ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
อืม นั่นแหละครับ
อะ ประมาณนี้ครับ อยากให้ทุกคนนะที่รับชมรับฟังครับ พวกเรา สอง คนก็ ก็หาเหตุผลให้ตัวเองให้ได้
อืม
คือเชื่อว่าเหตุผลแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยขอให้มันเป็นเหตุผลจากตัวเราดีกว่าเนาะ
ครับ
อย่าเป็นเหตุผลจากคนอื่น
ใช่ครับ
ขอให้ตัวเองรู้ว่าต้องทำเพราะอะไร
ใช่ใช่
แล้วก็ แล้ว <tsk> อยากบอกอย่างหนึ่งว่าแม่งไม่มีผิดไม่มีถูกว่ะ คือคนที่จะให้ความสำคัญกับเงินมากกว่างานก็ไม่ได้ผิดนะ คนให้ความสำคัญงานมากกว่าก็ไม่ได้ผิด
อืมไม่ผิด
หรือความสัมพันธ์ คนให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ผิด คือเราควรให้ความสำคัญกับอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันสำคัญจริง
ใช่
ๆ กับเราอะเนาะ
จริง
เออ อันเนี้ย อันเนี้ยคืออยากให้ อยากให้ตอบ อยากให้ตอบตัวเองให้ชัด แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง <tsk> จะบอกว่าไม่เปรียบเทียบใครเลยมันคงยากอะ แต่ว่าให้เช็กว่าตัวเองต้องการมันจริง ๆ ด้วยแหละ
อืม
บางทีเราแข่งกับอะไรไม่รู้ แล้วมาตั้งคำถามว่าแบบ เออ กูก็ไม่น่ารีบเลย อะไรงี้ก็ได้
อืม อืม อืม
เออ ในขณะเดียวกันก็อาจจะอยู่กับอะไรบางอย่างไม่รู้จนลืม จนวันหนึ่งก็มาเสียใจว่า เออ กูน่าจะทำ อะไรเงี้ยครับ
อืม
เออ ดังนั้นการตัดสินใจ ทำอะไรก็ตามมันไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วก็มันไม่สามารถเปรียบเทียบใน ในจังหวะเดียวกันได้อะ แบบคือสมมุติว่าถ้าฉันยังไม่ออกฉันจะดีกว่านี้ อย่าไปพูด อย่าไปบอกตัวเองแบบนั้น นึกออกไหม เพราะคุณไม่รู้อยู่แล้ววันนี้คุณออกแล้วไง
อืมๆๆ
คุณไม่มีทางรู้ว่าถ้าไม่ออกจะดีกว่าได้ยังไง อะไรเงี้ย
ใช่ๆ
หรือถ้าฉันออกจะดีกว่าก็ไม่
ๆ
ไม่จริงนะ คือเราไม่รู้อยู่แล้วว่าอันไหนดีหรือไม่ดี เราใช้ชีวิตได้แค่เส้นเดียวของเราที่เรามีอะครับ
ใช่ๆ ๆ
เราไม่มี เราไม่มี Multiverse เนาะ เราไม่มีโลกคู่ขนานที่จะไปดูว่าถ้าใช้ชีวิตแบบอื่นมันจะดียังไงอะ
อืม
ดังนั้นอย่าไป อย่าไปอินกับมันมาก แล้วก็เลือกทางที่เราโอเคกับมัน ณ วันนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดครับ
ใช่ คือ
อา ลาออกเลย
กำลังจะบอกว่า อืม ไม่ คือกำลังจะบอกว่าการ การย้ายงานมันอาจจะ
อือฮึ
เป็นจังหวะแล้วก็โอกาสที่ดีสำหรับบางคนนะ แต่บางคนก็สามารถที่จะเติบโตในที่ที่เดียว
ที่เก่าใช่ๆเออ
หรือที่ที่เดิมได้จนแบบก้าวขึ้นมาเป็นระดับแบบ
ๆ ๆ
C level หรืออะไรก็ได้นะ ผมว่ามันก็มี
อืม
มีอยู่ให้เห็นบ่อย อะไรพวกเนี้ย อืม บริษัทชั้นนำก็ ก็มีตัวอย่างให้เห็นบ่อยเหมือนกัน ดังนั้นผมว่าสิ่งสำคัญที่พี่หนอมบอกก็คือ อาจจะต้องเช็คตัวเองอะ ตัวเองเยอะๆ ตอบความต้องการตัวเองเยอะๆ
อืม
อะไรเงี้ย อืม คุยกับตัวเองเยอะๆ อืมใช่
ครับ
ใช่ครับ
อะ ฝากไว้ครับ สำหรับทุกคนครับ อย่าลืมครับ นี่คือ
ครับ
ตอนแรกของสีสัน เจ็ด ครับ เหตุผลของการลาออกครับ เราพูดคุยกันในมุมว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราลาออกเนาะ ซึ่งเราก็ได้คำตอบแหละว่า สุดท้ายมันต้องกลับมาถามตัวเองว่าเป็นยังไงนะฮะ อะ
อืม
อย่าลืมติดตามพวกเราครับ ติดตามพวกเราได้หลายช่องทางมากเลยนะครับ ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหน
อืม
Podbean Spotify Apple Podcast Google Podcast หรือว่าจะดูเป็นวิดีโอผ่านทาง YouTube ก็ได้นะครับ สามารถดูเราได้
Yeah
ได้ทุกช่องทางเลยฮะ
<coughs>
ใครสะดวกช่องทางไหน ไปแวะช่องทางนั้นได้เลยนะครับผม แล้วก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรบ้างครับโอม
ใช่ครับ ก็มีทั้ง Facebook นะครับ ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ นะครับ นี่เป็นโลโก้เหลืองๆนะ เป็นกระดาษขยำๆนะครับ
อืม
ก็ฝากมากดไลค์ กด follower กดไลค์ตัวเพจคอนเทนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Twitter นะครับ อ่า Twitter เรา เราก็เล่นเหมือนกันนะครับ ก็ฝากมากด follow กันด้วยนะครับ
ได้เลยครับ อ่า ฝากติดตามกันด้วยครับ แล้วพบกับพวกเราใหม่ในตอนต่อไปฮะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ